สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ที่เรียกร้องให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดลดดอกเบี้ยอีกครั้งเมื่อวานนี้ และยังแสดงท่าทีที่มีนัยยะถึงความเป็นไปได้ในการปลดเจอโรมพาวเวล ประธานเฟดออกจากตำแหน่งโดยจากโพสต์บนแพลตฟอร์ม Truth Social ทรัมป์ระบุว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่เจ็ด แต่เจอโรมพาวเวลผู้มาช้าเกินไปแห่งเฟดมักมาช้าและผิดเสมอ กลับเพิ่งออกแถลงการณ์เมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความวุ่นวายแบบเดิม ราคาน้ำมันลดลง ราคาของกินของใช้รวมถึงไข่ก็ลดลง และสหรัฐกำลังรวยขึ้นจากภาษีศุลกากร ผู้ที่มาช้าเกินไปอย่างเขาควรจะลดดอกเบี้ยเหมือน อี ซี บี ไปนานแล้ว และควรรีบทำตอนนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการปลดพาวเวลออกน่าจะเกิดขึ้นให้เร็วที่สุด ความเห็นของทรัมป์มีขึ้นในช่วงที่ธนาคารกลางยุโรปกำลังเดินหน้าใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายต่อเนื่อง หลังปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเมื่อวานนี้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวัน หลังจากที่พาวเวลขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่ Economic Club of Chicago ซึ่งเขาระบุว่ามาตรการเก็บภาษีของฝ่ายบริหารกำลังสร้างความลำบากให้กับเฟดในการตัดสินใจว่าจะเน้นควบคุมเงินเฟ้อหรือกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจ พาวเวลระบุว่าหากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น เราจะพิจารณาว่าเศรษฐกิจยังห่างไกลจากเป้าหมายแต่ละด้านแค่ไหน และระยะเวลาที่คาดว่าช่องว่างเหล่านั้นจะปิดได้จะต่างกันอย่างไร ซึ่งคำพูดดังกล่าวมีส่วนทำให้เกิดการเทขายหุ้นอย่างหนักเมื่อวันพุธแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์แนวนโยบายของพาวเวล โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ เมษายน ซึ่งเป็นสองวันหลังจากที่รัฐบาลประกาศมาตรการภาษีศุลกากรในชื่อของวันปลดแอก ทรัมป์ได้โพสต์ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประธานเฟดอย่างเจอโรมพาวเวลในการลดอัตราดอกเบี้ย แต่เขามักจะช้าเสมอ แต่ตอนนี้เขายังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวเอง และต้องรีบทำค่ะ มากันที่เรื่องของสงครามการค้าจีนกับสหรัฐค่ะ ที่เกรแฮม อลิสันได้เตือนไว้ในหนังสือ Destined of War กับดักซูทีดิดิส ที่ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างมหาอำนาจที่กำลังผงาด กับมหาอำนาจที่ครองอำนาจอยู่แล้วเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการกัดกร่อนสมมติฐานที่ชาติตะวันตกถือเป็นเรื่องปกติมานาน นั่นคือประชาธิปไตยจะสร้างนวัตกรรมได้เร็วกว่าและปกครองได้ดีกว่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ที่ได้ทำลายสมมติฐานดังกล่าวที่เคยเป็นจุดอ่อนสำคัญของจีนปัจจุบันกลับเป็นสนามแห่งความก้าวหน้าอันน่าทึ่งที่สุดสองคือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าบริษัท บี วาย ดี ของจีนไม่ใช่เทสลาคือผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบันสามคือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ซึ่งมีประสิทธิภาพแบบเบ็ดเสร็จในระดับมหภาคสี่คือเรื่องของอวกาศและความเร็วเหนือเสียงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนได้ทดสอบยานร่อนความเร็วเหนือเสียงที่ทำให้เพนตากอนต้องตกตะลึงห้าคือเรื่องของการคำนวณควอนตัมและอธิปไตยทางไซเบอร์ซึ่งก้าวกระโดดทางควอนตัมของจีนไม่ใช่คำอุปมาเท่านั้นแต่จีนสร้างเครือข่ายการสื่อสารควอนตัมระดับเมืองในเหอเฟยแล้วและปล่อยดาวเทียมมิเซียสเพื่อสาธิตการเข้ารหัสควอนตัมที่ปลอดภัยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือไฟเบอร์ที่ข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ ซึ่งเคยถูกปัดทิ้งว่าเป็นการทูตเรื่องกับดักหนี้แต่ในปีนี้ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นเครือข่ายอิทธิพลในโลกแห่งความเป็นจริงเจ็ดคือนวัตกรรมทางการเงินแม้ดอลลาร์จะยังครองอำนาจอยู่แต่ระบบชำระเงินระหว่างธนาคารข้ามพรมแดนของจีนปัจจุบันก็ได้ชำระธุรกรรมด้วยสกุลเงินหยวนกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีข้อแปดคือเรื่องยาและสาธารณสุขเรื่องของซิโนฟาร์มและซิโนแวคอาจถูกชาติตะวันตกมองด้วยความสงสัยแต่วัคซีนดังกล่าวเข้าถึงกว่า แปดสิบ ประเทศข้อเก้าคือเรื่องของการครองอำนาจทางทะเลที่กองทัพเรือปลดแอกประชาชนจีนปัจจุบันเป็นกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในแง่จำนวนเรือและสุดท้ายก็มีการพูดถึงเรื่องของมาเลเซียและอาเซียนว่าขณะนี้เวลาแห่งการถ่วงดุลยุทธศาสตร์ได้มาถึงขีดจำกัดแล้วค่ะ มากันที่การเดินทางเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาร์อิบราฮิมและแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยก็ได้เปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับอย่างเป็นทางการทั้งสองคนยืนยันว่าจะร่วมกันแก้ไขปัญหาภาษีศุลกากรของสหรัฐในระดับอาเซียนโดยคณะผู้แทนจากทั้งมาเลเซียและไทยได้หารือกันในประเด็นดังกล่าวโดยได้หารือกันในประเด็นภาษีศุลกากรของสหรัฐและยืนยันที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ในระดับอาเซียนโดยใช้กรอบการเจรจาที่ยุติธรรมและยั่งยืนนอกจากนี้ก็ยังได้ขอบคุณไปยังนายกรัฐมนตรีไทยสำหรับความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างความสัมพันธวิภาคีโดยทางอันวาระบุว่าเขาเห็นคุณค่าของความเต็มใจของรัฐบาลไทยในการผลักดันข้อตกลงที่มีอยู่ต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อตกลงที่มุ่งหวังจะเสริมสร้างเศรษฐกิจของมาเลเซียตอนเหนือและภาคใต้ของไทยขณะนี้ไทยเป็นคู่ค้ารายใหญ่เป็นอันดับหกของมาเลเซียและมูลค่าการค้ารวมเกิน สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วซึ่งความริเริ่มเหล่านี้จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเเจ็ดสิบ ด้านแพทองธารระบุว่าเราตกลงที่จะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้าเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันส่วนประเทศอาเซียนจะตอบสนองร่วมกันอย่างไรต่อภาษีศุลกากรของสหรัฐแพทองธารระบุว่าอาเซียนมีประชากรจำนวนมากและมีศักยภาพที่สำคัญหากเราดำเนินการอย่างเป็นเอกฉันท์นอกจากนี้ก็ยังได้สำรวจกลยุทธ์ต่างๆที่แต่ละประเทศกำลังมาใช้และตกลงว่าประเทศจะดำเนินการตามแนวทางของตัวเองค่ะ ไปที่อียิปต์กันบ้างค่ะที่จีนเตรียมจัดการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับอียิปต์ครั้งแรกซึ่งเป็นประเทศในแอฟริกาเหนือขณะที่สหรัฐกำลังเสริมกำลังทหารในภูมิภาคตะวันออกกลางท่ามกลางความตึงเครียดกับอิหร่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้คำมั่นจะสนับสนุนเงินทุน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แก่แอฟริกาเพื่อเสริมสร้างอิทธิพลในภูมิภาคโดยมองความสัมพันธ์กับอียิปต์เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านซึ่งทั้งสองประเทศกำลังมุ่งหน้าสู่ช่วงทศวรรษทองของความร่วมมือซึ่งนี่จะเป็นครั้งที่สองของกองทัพจีนที่ส่งกำลังไปประจำการในอียิปต์นับตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาสำหรับทวีปแอฟริกาเป็นที่ตั้งของฐานทัพต่างประเทศแห่งแรกของจีนที่ยอมรับอย่างเปิดเผยอยู่ในประเทศจิบูติซึ่งสนับสนุนภารกิจคุ้มกันกองเรือในอ่าวเอเดนและนอกชายฝั่งโซมาเลียสำหรับรายละเอียดการฝึกซ้อมกระทรวงกลาโหมของจีนประกาศบนเว็บไซต์ว่ากองทัพอากาศจีนและอียิปต์จะจัดการฝึกซ้อมร่วมในอียิปต์ภายใต้รหัส Eagles of Civilization สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่กลางเดือนนี้จนถึงต้นเดือนหน้าซึ่งประกาศระบุว่ากองกำลังทางอากาศของจีนจะถูกส่งไปยังอียิปต์แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับชื่อหน่วยหรืออุปกรณ์ประเภทที่จะส่งไปค่ะปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องของดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะที่กำลังทดสอบระดับเทคนิคสำคัญที่เคยกระตุ้นให้เกิดการดีดตัวกลับครั้งใหญ่ในอดีตทำให้กลายเป็นสถานการณ์สำคัญที่นักลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์และโลหะมีค่าควรจับตามองอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นปีส่งผลให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะโลหะมีค่าอย่างทองคำและเงินเนื่องจากทั้งสองอย่างมีความสัมพันธ์แบบผกผันกับค่าเงินดอลลาร์การอ่อนค่าของดอลลาร์เกิดจากหลายปัจจัยค่ะรวมถึงตลาดหุ้นที่ร่วงลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงซึ่งกระตุ้นให้เกิดการไหลออกของเงินทุนต่างชาติความเสี่ยงของภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่เพิ่มสูงขึ้นและการคาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตตลอดจนความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับนโยบายภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังเผชิญการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องกว่าสามเดือนดอลลาร์สหรัฐก็กำลังพบกับจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อทิศทางในอนาคตรวมถึงผลกระทบต่อสินค้าโภคภัณฑ์และโลหะมีค่า ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญดังกล่าว เกิดจากการที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเครื่องวัดอัตราแลกเปลี่ยนของดอลลาร์เทียบกับตะกร้าสกุลเงินหลักของโลก ไม่ใช่กำลังซื้อภายในประเทศกำลังยืนอยู่ที่ระดับแนวรับสำคัญระยะยาวที่ประมาณร้อยซึ่งระดับนี้เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมาเป็นเวลาหลายปี และเคยกระตุ้นให้เกิดการดีดตัวกลับอย่างมีนัยสำคัญในอดีต รวมถึงการฟื้นตัวครั้งล่าสุดในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสร้างแรงต้านให้กับราคาโลหะในช่วงหลายเดือนถัดมา ขณะเดียวกันพฤติกรรมของดัชนีดอลลาร์สหรัฐจากจุดนี้จะมีอิทธิพลอย่างมากต่อทิศทางของสินค้าโภคภัณฑ์และโลหะมีค่าค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ